ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้าจะมารีวิวของกินในเซเว่นนะคะ ของกินในเซเว่นวันนี้นะคะ ที่ฟ้าจะมารีวิวมันอาจจะหนักท้องสักนิดนึงนะคะ แต่รับรองว่าอยู่ท้องแน่นอนค่ะทุกคนทาดา
Okay.
นี่นะคะทุกคนน่ารับทานมากเลยนะจ๊ะ และฟ้าก็มีของแถมด้วยจ้ะ อาจจะไม่ใช่ของที่มันหนักท้องแต่อาจจะเป็นของกินเล่นนะคะ คือจุ๊บจุ๊บนั่นเองเนาะเรามารีวิวกันทีละอย่างเลยละกันนะจ๊ะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่ฟ้าอยากจะมารีวิวนะคะ ก็คือนี่แหละค่ะทุกคนจะบอกว่ากลิ่นนี่คือน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ข้าวเหนียวสเต็กไก่ซอสแจ่วเองนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าสูตรใหม่นะคะแซ่บกว่าเดิมด้วยนะจ๊ะหน้าตาก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลย ซึ่ง กลืนน้ำลายแล้วนะจ๊ะคือหิวมากอู้ แล้วก็ร้อนมากด้วยค่ะทุกคนคือฟ้าเพิ่งเวฟนะคะ นี่เลยทุกคนนะโอ้โหโอ้โหร้อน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 นี่เลยหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะจ๊ะแล้วก็จะมากินกันดีกว่าค่ะ ให้ร้อนอ่ะคือข้าวเหนียวเรากินร้อนๆไงไม่ร้อนมันก็ไม่อร่อยใช่ไหม ร้อน ข้าวเหนียวอะทุกคนถ้าเวฟไม่ดีคือมันก็มีแข็งๆบ้างนะ แต่โดยรวมคือข้าวเหนียวที่โดนน้ำจิ้มอะคือนุ่มแต่ใดๆก็คือน้ำจิ้มแจ่วคือแซ่บมากกินน้ำจิ้มแจ่วกับข้าวเหนียวคือก็อยู่รอดแต่ว่าสเต็กไก่คือร้อนมากทุกคน ร้อนยันฟันนะทุกคนสเต็กไก่ก็คือเหมือนไก่ย่างเลยอร่อยนะคะกินกับน้ำจิ้มแจ่วน่าจะแซ่บน่าดูนี่ น้ำจิ้มแจ่วคือเขาก็ให้มาเยอะเหมือนกันนะแบบเขาจะราดเป็นซอสให้อ่ะ ร้อนจริง ไม่จุงหนังเพราะว่ามันอยู่ท้องนะทุกคนข้าวเหนียวคือมันหนักท้องใช่ปะ ข้าวเช้าก็คืออันนี้ก็คืออยู่ท้องเลยนะ ลำบากในการกินมาก <laughs> มันร้อนนะทุกคนถ้าไม่ร้อนข้าวเหนียวก็จะแข็งอ่ะซอสน้ำจิ้มแจ่วทุกคน เขาทาไม่ทั่วมันเลยแบบว่า บางที่อาจจะโดนน้ำจิ้มบางที่อาจจะไม่โดนน้ำจิ้มนะคะโอเคทุกคนหมดแล้วอร่อยมากเลยเรามาที่อย่างต่อไปดีกว่าค่ะทุกคนอันนี้ฟ้าภูมิใจนำเสนอมากเพราะฟ้าชอบกินมากนะคะที่เป็นตระกูลเห็ดทรัฟเฟิลใครเคยกินบ้างเอ่ยกลิ่นคือหอมมากอันนี้คือเป็นขนมปังไส้เนยเห็ดทรัฟเฟิลชีสคือแบบ โอ้โหทุกคนกลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลคือกลิ่นเตะจมูกมากเฮ้ย นี่ทุกคนมันจะเป็นก้อนแบบนี้ น่ากินมากแล้วเราก็หยิบมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้แล้วก็จะเป็นชีสยืดๆอย่างนี้โอ้โห ทุกคนกลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลคือแบบ หอมมาก อร่อย Very good กลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลอ่ะมันบรรยายไม่ถูกอ่ะคือมันหอมแบบคละคลุ้งอยู่ในปากอ่ะทุกคน ได้กลิ่นก็คือฟินแล้วอ่ะ ใดๆก็คือแป้งนุ่มมากนุ่มเหนียว หอม โอ้โหอะไรดีๆแบบนี้รสชาติก็จะเค็มๆมันๆดี ทุกคนคือมันดีมาก แนะนำเลยทุกคนอยากให้ลองกินมาก I love เห็ดทรัฟเฟิล Very good คือไม่อยากให้หมดเลยอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าดีต่อใจมากเลยทุกคน อย่างต่อไปที่ฟ้าจะไปรีวิวนะคะก็คือเปาโลไส้กรอกมันก็คือซาลาเปาไส้กรอกอะทุกคนแล้วความพิเศษของเขาคือมันน่ารักมากเลยทุกคนกระปุกกระปิกอย่างนี้อ่ะเห็นปะเรามาแกะกันดีกว่ากลิ่นหอม กลิ่นหอมซาลาเปามาก โอ้ยทุกคนกินเห็ดทัฟเฟิลอยู่ในปากเลย โอ้ยน่ารักมากเลยน้องอยู่ตรงเนี้ยทุกคนแล้วแบบ ชิ้นไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปคือมันกำลังดีกำลังน่ารักกำลังอิ่มท้องอะไรเงี้ย น่ารักมากเหมือนหมาเลยอ่ะมันคือหมาหรือคืออะไรอ่ะทุกคนแต่แบบใดๆคือน่ากินมากถ้ามีซอสพริกด้วยจะดีนะจิ้มจิ้มกินเหมือนขนมปังเลยอ่ะ อร่อย ไส้กรอกของเขาทุกคนคือแบบมันกรอบมากแล้วมันบวกความเค็มๆนะกับแป้งคือแบบโอ้โห Amazing มากอร่อย อร่อยจริง ทุกคน หนังกรอบเกินไส้กรอกอ่ะคำสุดท้ายจ้ะ อร่อยตอนนี้คือแป้งซาลาเปาคือติดเหล็กเต็มเลย <laughs> โอ้ย มาอย่างสุดท้ายกันทุกคนอันนี้นะคะเป็นจุบจุบนะคะทุกคนอันนี้เป็นรสอะไรว่ากลิ่น tropical อ่านถูกป่ะทุกคน <laughs> นั่นแหละแต่แบบมันน่ารับทานมากเลยนะคะทุกคนเหมือนแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งที่เป็นสีเหลืองๆเลยนะคะทุกคนนี่แล้วก็มาฉีกเราลองชิมกันดีกว่า อยากจะบอกว่าจุบจุบที่ฟ้าเคยกินใช่ป่ะมันจะเป็นกลมๆใช่ไหมทุกคนแล้วก็แบบว่าแพคเกจจิ้งคือแกะยากมากกว่าจะได้กินคือแบบหมดอารมณ์ในการกินเลยอ่ะอันนี้คือแกะง่ายมากคือแค่ฉีกซองก็สามารถทานได้เลยนะจ๊ะแล้วลักษณะของเขามันไม่ใช่กลมๆแล้วทุกคนอันนี้มันเป็นแบบว่านี่เหมือนแก้วเลยเห็นไหมน่ารักมากๆเลยกลิ่นก็คือแบบว่า เหมือน Made in Candy อ่ะมาลองชิมกันดีกว่า ใช่เลยทุกคน มันเหมือนลูกอม Make in Candy ใครเคยกินจะรู้ว่าลูกอมของ Make in Candy จะเป็นยังไงนะจ๊ะ นี่เลยค่ะทุกคน รสชาติคือเหมือนมัก เหมือนมักเวอร์ ก็เลยดีนะ มันก็แบบแปลกๆดีโอเคทุกคนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะ ที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งไปเลยนะคะ เวลาลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะจ๊ะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีจ้าจุ๊บ